สวัสดีครับ และนี่คือ itzterest วันนี้อยู่กับ เอ็ม เอ็กซ์ Master สี่ ครับ
เปิดอย่างนี้ตลอดใช่ปะ
ใช่
โอเค
ก็คือว่าก่อนหน้านี้ผมใช้ Master เอ็ม เอ็กซ์ สาม เฮ้ย เดี๋ยวแนะนำตัวก่อน
อ๋อ
แนะนำตัวแขกรับเชิญวันนี้นะครับ คุณเลฟจากช่อง Left in Peace นะครับ
เดี๋ยว สวัสดีครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเมื่อก่อนนี้ผมก็รีวิวอยู่ในช่องนี้นะครับ
เออใช่
ใครจะไปติดตามเอ่อคลิปรีวิวเก่าๆก็ ไปดูในช่องนี้ได้มีเหมือนกัน
เออเก่าแบบเก่าจริงอะ
เฮ้ย พูดได้แล้ว <laughs> แบบไม่ต้องกลัวไม่ใช่ช่องตัวเองเราพูดไม่ได้นะ โอเค
ใช่
ปัจจุบันเนี่ยผมใช้เมาส์ Logitech เอ็ม เอ็กซ์ Master สาม อยู่ แล้วก็
ใช้มานานแล้ว
เล็บก็ใช้ สาม เอส ผมมีอยู่ประมาณ สอง ตัว สาม ตัวได้ ก็คือซื้อพกอันนึง ซื้อไว้ที่ออฟฟิศอันนึง
อ๋อ
ซื้อไว้ที่บ้านอันนึงอะไรเงี้ย จะได้ไม่ต้องพกเมาส์เพราะว่า
อ่า ไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนที่
เราแบบกระเป๋าแล็ปท็อปมันจะบางไง
อ่า
มันแบบเราเมาส์มันนูน
อันนี้มันนูนหน่อย
ก็เลยแบบไม่อยากพก คือเป็นคนชอบทิ้งของไว้ในรถอะ ด้วยความที่วัสดุมันเป็นซิลิโคนอะ มันจะมีบางทีมันละลายเออ
ละลาย
ลอง ลองจับ เราจะรู้สึกว่ามันหนืด มันจะหนืดกว่าตัวที่เล็บเอาไว้ที่ห้องใช่ป่ะ
เหนียวเหนียวอ่ะ แบบหมายถึงว่ายางมันจะนิ่มๆลงเงี้ยป่ะอ๋อเออว่ะ
เออมันจะเป็นขุยอะไรเงี้ย มันจะรู้สึกเหนียวเวลาจับ
ใช่ใช่
เออ
ซึ่งเป็นความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีไม่
ไม่ชอบมันหยิแยงแยงมืออะ
ต่อให้ของผมที่ตั้งไว้ที่ห้องก็ยังเป็นมีความรู้สึกนี้อยู่
เอาเหรอ คุณสมบัติมันอะยังทำให้มันเป็นเมาส์ทำงานที่ดีมาก
ใช่เพราะว่าคนที่ผมดูคนที่ผมตามอ่ะ
ๆอ่า
เขาก็จะใช้ อี เอ็ม เอ็กซ์ สาม ซะส่วนใหญ่เออ
ใช่ แล้วก็แบบการเชื่อมต่อกับแล็ปท็อปสลับเครื่องอะไรพวกเนี้ย ทุกอย่างก็ทำได้สะดวกไม่มีปัญหาอะไรนะ
สะดวก
แต่ว่าพอจะซื้อใหม่อ่ะ ไปเจอราคามันก็จะแบบทำใจยากทุกครั้งซื้อนึกออกปะก็เลยแบบเอ้ยงั้นรอละกันอะไรเงี้ย
ใช่ เออแล้วพี่รออะไรตอนนั้น
คือรอเงินจริงๆแล้วอ่ะไม่ได้รอของออก
อ๋อ
<laughs> รอเงินออกไม่ได้รอของออก
เพราะว่า ใน ในความรู้สึกผมอะผมก็คิดไม่ออกว่าถ้ามันจะออกตัวใหม่อะมันจะเพิ่มอะไรมาวะแบบ
เออใช่ปะ
มันมันเราโอเคกับฟังก์ชันมันแล้วเว้ยเออ
ใช่ใช่ บังเอิญมันเปิดตัว เอ็ม เอ็กซ์ Master สี่ มาพอดี
เมื่อไม่นานนี้เองคือผมทักไปหาพี่อิดอะพี่ Logitech ออกมาสี่แล้วนะพี่กูซื้อละกูรอถ่ายคลิปกับมึง
<laughs> โอเค ซึ่งอันเนี้ยยังไม่ได้ unbox เลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมา unbox ในคลิปเลยนะครับ
เห็นพร้อมกัน
มันนอนอยู่บนรถมาสองอาทิตย์แล้ว
เป็นเดือนแล้วอะ
เออเป็นเดือนละเป็นเดือนละ
เออ น่าจะเกือบเป็นเดือนละเออแกะมาละล้าน
เพราะอยู่ในรถ <laughs> เหมือนเดิม <laughs> อ่า ขออนุญาต unbox นะครับ
แล้วเดี๋ยวเราถ่าย insert ตอน unbox อีกใหม่อีกทีป่ะ
ใช่ใช่
อ๋อโอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่คิดว่า
เฮ้ย
texture ตรงเนี้ยแม่งเห็นด้วยตาเปล่าเลยว่ะ
ใช่ อ่ะ
ขออนุญาต
หนักขึ้น หนักขึ้นเยอะ
เออหนักขึ้นแบบรู้สึก
สัมผัสดีกว่า
ดีกว่ามากอ๋อตรงนี้ด้วยตรงนี้มันมันสากแล้วมันไม่
อ่า อ่า
คือตรงเนี้ยปกติตรงเนี้ยถ้ามีเหงื่อมันจะอย่างเงี้ยเข้าใจปะพลาสติกกับเหงื่อ
อ่าใช่เออเออ ลื่นๆ
เออแต่อันเนี้ยมันเป็นเหมือนทรายๆหน่อยอะ
ซึ่งในกล่องนะครับ ก็จะมี เมาส์นะมีเมาส์มี dongle
Dongle
นะเออเรารอบนี้เป็น
Dongle
ยู เอส บี ซี ว่ะ
ใช่ ปกติแม่งให้มาเป็น
เออ
ยู เอส บีเอ
ใช่แล้วก็คู่มือ
เออ อันนี้ดีนะ เป็น ยู เอส บี ซี ละ
ใช่
ใช้กับ Mac ได้เลย
เราจะมาทำการลอกสิ่งนี้กันนะครับ ต้องลอกดีๆ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเก็บ
เออได้
insert อ่ะก็คือจะมีมีเหมือนเดิมแหละ มีสวิตช์เปิดปิดเนาะแล้วก็สวิตช์ได้ สาม เครื่อง
เหมือนเดิม
เออ setting ไว้ได้ สาม เครื่องเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์
อ๋อ มันเขาแล้วก็มียางตรงเซ็นเซอร์ด้วย
ใช่ แล้วก็เชื่อมต่อได้
เออ
สาม ระบบก็คือเชื่อมต่อแบบเสียบสาย เชื่อมต่อแบบบลูทูธแล้วก็เชื่อมต่อแบบ
Dongle
dongle เรื่องฮาร์ดแวร์ก่อนเขาบอกว่ารูปทรงเนี่ยจะคล้ายกับ เอ็ม เอ็กซ์ Master สาม เอส แต่ว่าปรับปรุงให้จับได้สะดวกขึ้น รู้สึกว่ามันพอดีอุ้งมือขึ้น เพราะว่าไอ้ไอ้ตรงอุ้งนิ้วโป้งมันแหลมขึ้นเลย
มัน นูนขึ้นมา อ่า
ลองลองจับเทียบ
อ๋อใช่ อันเนี้ยจะมีช่อง ช่องตรงนี้
อืมใช่
อันเนี้ยมันจะทิ่มตรงเนี้ยขึ้นมาให้โดนตรงนี้ขึ้น
อืม แล้วก็ถ้าเกิดที่เห็นเลยก็คือจะมีปุ่มด้านข้างเพิ่มมาปุ่มตรง gesture ที่เราใช้กันที่ใช้อุ้งมือกดอะแล้วก็อีกอันนึงก็คือมีปุ่มนี้เพิ่มมาอีกปุ่มหนึ่งส่วนไอตัว Mark สามอ่ะเวลาเรากดเราจะต้องขยับนิ้วลงมา
อ่า ปุ่ม gesture
ซึ่งอันนี้มันเปลี่ยนมาให้กดกดได้เลยไม่ต้องขยับนิ้วอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
กดได้เลย ไม่มีเออ เนี่ย อันนี้มีไฟ
หุยหุยมันสั่นด้วย สั่นว่าแบบ
อ๋อ haptic haptic
เออใช่ใช่มันโฆษณาว่ามี haptic
อ๋อ นี่เปิดแล้วใช่ปะ
เปิดละเปิดละ
อู้อู้อู้มันเหมือนปลาตอด
โอเค เชื่อมต่อแล้ว
ผมชอบ texture มากเลยว่ะ แต่สภาพเมาส์ผมเพิ่งซื้อมาไม่กี่ปี
เขาบอกว่าใช้วัสดุที่ทนทานมากขึ้น เปลี่ยนมาให้เหมือนใช้คาร์บอน
อ่า
ก็จะดูแลทำความสะอาดได้ง่าย ซึ่งอันนี้เห็นด้วย แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดี
จริง ดีมาก แล้วแบบ
ใช่
คือซิลิโคนมันจะมาอยู่ตรงนี้นิดเดียว ตรงที่ควรจะอยู่ก็พอ
ใช่ ซึ่งมันมันแทบจะไม่โดนเลย มันเป็นเหมือนที่วางนิ้ว
ใช่ ใช่ไม่ให้ลื่นเฉยๆ
นิ้วก้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยเฉยๆ เออ
แล้วจุดที่เหงื่อเราออกอ่ะ ก็จะกลายเป็นอันนี้ที่ทำความสะอาดง่ายแทนแล้วก็ไม่เหนียว
ใช่
คือถ้าจะซื้อก็คือซื้อเพราะ
วั
texture นี้เลยอ่ะ จริงๆผมอ่ะ
<laughs> ที่สำคัญก็คือวัสดุก็คือรักโลกมากขึ้น
เฮ้ย เหรอ
ใช่ ใช้พลาสติกรีไซเคิลมากถึงสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
นะ แล้วก็โคบอลต์รีไซเคิล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในแบตเตอรี่ ต่อมานวัตกรรมการเชื่อมต่อนะครับ ก็คืออัปเดตชิปมาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สอง เท่านะ แล้วก็มันทำให้การเชื่อมต่อมันเสถียรมากขึ้น
เสถียร delay น้อยลง แต่จริงๆมันก็แทบไม่รู้สึกแล้วอะ
อืม
เพราะอันเก่า
ใช่แล้วก็ตัว receiver ก็คืออัพอัปเกรดมาเป็น ยู เอส บี ซี ละ แต่ว่าตัวเก่าอ่ะถามว่ามีปัญหาเรื่องการเชื่อมต่อไหม
ไม่เคยมีของผมอะ
อาจจะมีดิ้นนิดหน่อยว่ะ เวลาแบตมันน้อยๆอ่ะ
เฮ้ย อ๋อเหรอ
เมาส์มันจะดิ้น ส่วนใหญ่อ่ะเป็นแค่เวลาต่อจอ
อ่า
อาอาจจะเป็นเพราะว่าเออ
resolution
resolution ก็เกี่ยวแล้วแบบเมาส์มันจะดิ้นดิ้นนิดนึง
เป็นไปได้
ผมไม่ได้ใช้เออ
ยังไม่ได้ลองตัว S
สามเอส
เออ
เพราะว่า สาม เอส เนี่ยมันมาเป็นคลิกเงียบแล้ว ผมไม่ชอบ แต่ เอ็ม เอ็กซ์ Master สี่ เป็นคลิกเงียบเหมือนกันอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเอามาจ่อไมค์ให้ฟังเลย
ใช่ไหม ได้ยินแต่เสียง
ก็น่าเสียงแอร์แม็กดังกว่า <laughs> โอเคต่อมาก็คือด้านซอฟต์แวร์มี Haptic Sense Panel นี่
อ่ะเมื่อกี้เหรอ
ไอ้ก็คือแผงสัมผัสที่ให้การสั่นสะเทือน
อ่า
ก็คือมันจะสั่นเตือนเราว่าเอ้ย
อ๋อ
แบตเหลือน้อยแล้วนะ
กูจะหมดแล้วกูจะหมดแล้วกู
รองรับการสั่นตอบสนองในแอปพลิเคชันนะเช่น Photoshop Lightroom หรือว่า Zoom
อ๋อบางฟังก์ชันมันอาจจะสั่นนะโอเค
บางฟังใช่สั่นเตือนให้ คิดว่าอาจจะเป็นเช่นแบบเปิดไมค์หรือตอนมีคนเข้าห้องประชุม Zoom ก็สั่นเตือนอะไรเงี้ย
อ๋อ
เป็นไปได้เป็นไปได้ไม่ไม่ไม่เคยลองเหมือนกัน
อ๋อ ไม่มั่นใจ
แล้วก็ซอฟต์แวร์อีกอย่างหนึ่งที่อัปเดตมาก็คือ Action Ring Action Ring คือเหมือนรวม shortcut มาไว้เป็นวงกลมให้เราเลือกใช้
ตรง cursor
โอ้โหชอบมาก Action Ring ก็เลยกดซื้อเลย
ชอบ อืม
โดยที่ก็มาบอกเล็บเล็บก็ชอบ
ใช่ ชอบเหมือนกัน
เลยลองไป
ลองอัปเดต
อัปเดต
อัปเดตแอป
สาม สาม เอส
ใช้ได้ด้วย
เอ็ม เอ็กซ์ สาม และ เอ็ม เอ็กซ์ สาม เอส สามารถอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ
ซอฟต์แวร์
ซึ่งซอฟต์แวร์มันชื่อ
มี Action Ring
Logi Option Plus
เออใช่
เออ ก็ไปอัปเดตเพื่อรับฟังก์ชัน Action Ring มาใช้ได้เหมือนกัน
ใช้ได้เหมือนกัน custom ได้เหมือนกัน อันนี้เราพูดในมุมคนใช้ Mac ได้ปะในมุมผมอะ
อืม
สำหรับ Action Ring คือผมอะเป็นคนที่ใช้หลายเดสก์ท็อปเว้ยแล้วผมอะไปชินกับการที่เรากดไอเนี้ยเพื่อที่จะเลื่อนเดสก์ท็อปเลื่อนจอขึ้นให้มันเหมือน Mission Control
ใช้เหมือนกัน ใช้เหมือนกัน
กลายเป็นว่าพอเราไปกด Action Ring แล้วเราจะกดเปลี่ยนหน้าแล้วแบบเอ้ามันกลายเป็น Action Ring นี่หว่าอะไรเงี้ย
เออ
สรุปผมตั้งกลับใช้ไง
แต่ว่าก็ย้าย Action Ring มาไว้ที่ backward forward แทนใช่
อ๋อจะได้ใช้ด้วยเออว่ะซึ่งผมมองว่าอันเนี้ยคือใครอยากใช้ Action Ring อ่ะต้องทำแบบพี่อิด
ใช่ ก็คิดว่ามันเพิ่มอีกปุ่มหนึ่งมาให้เพราะอย่างนั้นแหละ
นั่นน่ะดิเออจริง
<laughs> แล้วก็มีฟังก์ชัน Easy Switch เราสามารถสลับเครื่องได้โดยที่ไม่ต้องหงายเมาส์ขึ้นมากด
อ๋อไม่ไม่ต้องกดนี้แล้วเหรอ
เปลี่ยนที่ Action Ring ได้เลย ใช่ แล้วก็เราสามารถสมมุติว่าเราใช้ Mark สาม อยู่อย่างเงี้ย เราสามารถโอนการตั้งค่าทั้งหมดมาหา Mark สี่ ได้เลย Setting ความเร็ว
อ่า
Speed เมาส์ ดี พี ไออะไรพวกเราที่เราตั้งค่าไว้
อ๋อคือเขาบันทึก บันทึกไว้ในแอปงี้เหรอหรือยังไงวะ
ใช่ใช่อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่า ก็คือผมจะเปิด เฮ้ย หรือว่า เฮ้ย เจอข้อแตกต่างแล้ว
อะไรอ่ะ
ปกติอะถ้าเกิดว่าเราใช้เมาส์ เอ็ม เอ็กซ์ Master สาม เนี่ย
อืม
เราจะยังใช้ Touchpad ได้เว้ย
อย่าบอกนะ
เอ็ม เอ็กซ์ Master สี่ จะล็อก Touchpad ให้
เฮ้ยจริงปะเนี่ยเฮ้ย
ล็อก Touchpad ให้ Touchpad ก็จะแบบ
เฮ้ย
นี่คือฟังก์ชันที่มันมีแค่ใน
ทำ
Apple Mouse ด้วย ล็อก Touchpad เนี่ย
อ๋อคือถ้าเราใช้ Magic Mouse คือ touchpad จะล็อก
มันจะล็อก Touchpad ให้ใช่
ที่คนเหมาะกับคนไปทำงานข้างนอกแล้วใช้เมาส์เลยอ่ะ
เออ
ไม่ต้องมาแบบ
เออ
ทำตัวเป็นคนเล่นเปียโนตลอดเวลาพี่ก็ดันไปเจอพอดีเนาะเมื่อกี้
เพราะว่าแบบถนัดไง
เชี่ย
โอเค อัปเดต successful พอดี continue นะครับ welcome to อิสระ นี่
โอ้โหเมาส์เต็มไปหมด
ใช่
แล้วก็เป็น เอ็ม เอ็กซ์ สาม หมดเลย
<laughs> มี Mark สี่โผล่มาแล้ว สวยเลย
สวยจริงดีไซน์แม่งต้องให้จริง
Copy setting to your new เอ็ม เอ็กซ์ Master สี่ yes copy setting
อืม แค่นี้เลย
เออ น่าจะแค่นี้แหละ แล้วเราตั้งค่าเสร็จละ
ไหนลองเข้าไปดิสอน haptic
อันนี้ให้ดู เออ push the button นี่
บึ๊บเอ้ยเอ้ยโอ้โห
เฮ้ย
motion มันอ๋อเพราะจอร้อยยี่นี่หว่าจอนี้มันเลยฟินๆหน่อยอ๋อพี่
เอ้ยแล้วมันไม่ต้องกดค้าง
นี่นี่นี่พี่กดแล้วพี่ลองหมุนดูจับ คลึงเออเริ่มฟิน <laughs> ฟินปะ
โอ้ย อ๋อเออเออคือ แล้วคนดูแม่งไม่รู้ว่าเราฟินอะไรกันเอาง่ายๆว่าพอเรากดเปิด
เออ
Action Ring ใช่ป่ะแล้วเราเลื่อนเมาส์มาโดนพวกเนี้ยมันจะสั่นแบบ
ปลาตอดอ่ะ
อึ๊กปาต่ออีกแล้ว
เออแต่มันจะสั่นตาม
ตามตามตามไอ้พวกเนี้ยที่กำลังขยับอยู่ใช่
ยู ไอ
Haptic Feedback
อุ้ยความแรง
High เลยปะ High เลยชอบแม่ง
<laughs> ชอบชอบ แจ้งเตือนน่าจะเกี่ยวกับแบตแน่นอนเออ action
อันนี้เป็นการ custom ปุ่ม
preset ปุ่มพวกนี้
ปุ่มทั้งหมดบนเมาส์นะครับตามโปรแกรมได้เลยตัว global setting ก็ได้
ซึ่งอัน นี้ ก็คือใช้ได้หมดนะหมายถึงว่าใน เอ็ม เอ็กซ์ สาม ก็ก็มีนะเออ
ก็มีเหมือนกันใช่ที่อยากรู้นะ Action Ring อะมันอยู่ตรงนิ้วโป้งเราใช่ปะ
อ่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเรา Action Ring อะไปไว้ตรงปุ่มเนี้ย เวลาเลื่อนผ่านมันจะสั่นหรือเปล่า
เออพี่ตั้งคำถามได้น่าสนใจสุดๆเฮ้ย
สั่น สั่นตรงนิ้วโป้งเราเหมือนเดิม
เฮ้ย
งั้นก็แปลว่าไม่มีปัญหาในการใช้งาน
อ๋อชอบสั่นสุดๆ
<laughs> เรามาสั่นเอาจริงๆแล้วราคาเปิดตัวมัน
เฮ้ยมันเปิดตัวถูกกว่า เอ็ม เอ็กซ์ สาม จำได้อุ้ย
สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ แต่จำได้ว่าอันนี้แพงกว่า
ดี สี่พัน กว่าถ้าจำไม่ผิดนะ
ใช่ปะ อุ้ย Master เอ็ม เอ็กซ์ สาม ตอนนี้ยังแพงกว่า เอ็ม เอ็กซ์ สี่ ก็คือใครจะซื้อตอนนี้ไปซื้อ เอ็ม เอ็กซ์ สี่ คุ้มกว่า
เออใช่
ใหม่กว่าแล้วก็คุ้มถูกกว่าด้วย
จริง
อ๋ออีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกเขาปรับมาคือเขาบอกเขาเพิ่มระยะหมุนของของตัววิวนิ้วโป้ง
เออมันคือแล้วผมอยากลองว่ะอ๋อโอเคผมเข้าใจแล้วนิ้วโป้งที่ไปโดนมันอะ
เพิ่มพื้นที่สัมผัส
เออเพราะว่าอันนู้นมันน้อยแล้วมันต้องอย่างเงี้ย
ใช่มันเพิ่มพื้นที่สัมผัสมันเลยหมุนหมุนได้หมุนได้เยอะกว่าใช่ถ้าอย่างนั้นเรามาสรุปกันเลยดีกว่าคำถามคือถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีเนี่ย
โอเค อันนี้คือแบบกวาดทีเดียวฟืบ
ควรจะซื้อ เอ็ม เอ็กซ์ Master สี่
มัสเลย
must เลย
แบบถ้าจะซื้อนะ
ถ้าเป็นคนทำงานด้านเนี้ย
เออมา
คิดว่ามีอันเนี้ยคุ้มค่ามาก
แล้วผมบอกเลยว่าไอ้พวกซีรีส์เมาส์ เอ็ม เอ็กซ์ ที่เป็นดีไซน์นี้แล้วอะแม่งใช้ยาวมาก
อืม
คือต่อให้ว่าอ่ะสมมุติสองปีหน้ามันออกมาห้ามาแล้วแบบคุณไม่ได้ อยากใช้ฟังก์ชันใหม่ขนาดนั้นอะแม่งใช้ได้นานมาก
ใช่เพราะว่าอันเนี้ย <laughs> ก็ใช้มานานคือถ้ามันไม่หายอะก็ไม่ได้อยากจะซื้อใหม่เว้ย
ใช่
การที่คุณซื้อ เอ็ม เอ็กซ์ Master สี่ มาเลยอะมันก็จะแบบไม่ต้องมาคอยดูแลขนาดนั้น
ใช่คือ
มันยืดอายุการใช้งาน
มันทำความสะอาดง่ายเลยเว้ยแล้วแล้วผมรู้สึกว่าสำหรับผมอะ texture แบบนี้มันฟินกว่าตอนทำงาน
คำถามต่อไปก็คือคนที่มี Master สาม กับ Master สาม เอ็กซ์
อืม
คุ้มค่าที่จะอัพมาเป็น Master สี่ ไหม
ถ้าเพิ่งซื้อแบบผมนะยัง
เออ อืม
ยังเพราะว่ามันมันยังใช้งานได้เว้ยสำหรับผมอะแล้วก็ Action In ก็ใช้ได้แต่ถ้าคุณมีเงินแล้วอยากได้ไอ้
อืม
haptic function จริงๆอะ
เออ
เออเอาแบบถ้าผมมีตังค์ผมเอาเพราะว่าผมไม่ชอบอันนี้
ไม่ชอบเนื้อซิลิโคน
ไม่ชอบความเหนียวแบบ
เออ
คือขนาดผมเป็นคนที่เหงื่อออกมือยากมากเลยนะ
อืม
พอใช้กับ ที่มันเป็นยางๆอะสุดท้ายมันก็เหนียวเว้ย
เออสำหรับผมมันยังคงเป็นเมาส์ทำงานที่ดีที่สุดอยู่
ผมว่าหลายๆคนก็คิดอย่างนั้นดีไซน์มาแล้วมีประโยชน์อะไม่ใช่แค่สวยอะ
เมาส์มันดีมากจนมันหายไปหกปีอะ
เออ
แล้วมันก็ต้องแบบคอยเก็บ pain point ของของผู้ใช้งานป่ะว่า pain point ของคนที่ใช้
เออ
เอ็ม เอ็กซ์ Master สามแม่งคืออะไรซึ่งหนึ่งในนั้นแม่งก็เนี่ยแหละเรื่องนิ้วโป้งระยะหมุนสั้นเรื่องซิลิโคนเปื่อยง่าย เรื่องแบบต้องคอยขยับนิ้วที่ gesture ออกมาเพื่อแก้ไขในส่วนนั้น
เออ มันเหมือน จี เอ็ม ที่อัพ patch เกมอะแบบฟังเขาก็ถือว่าฟัง
อืม
feedback เพราะว่ามันเก็บได้หลายจุดมาก แบบ
ใช่ เมาส์ที่มัน stat สูงอยู่แล้วอะถ้าตัว สี่ ออกมา stat เต็มอะมันก็ดูเหมือนเพิ่มเติมอะไรมาไม่เยอะไงแต่มันคือเมาส์
เออ
stat เต็มกับเมาส์ stat เยอะนึกออกปะ
ใช่
เออ มันก็เลยแบบเป็นอย่างนั้น และนี่ก็คือ Logitech เอ็ม เอ็กซ์ Master สี่ นะครับ แล้วก็คลิปต่อไปจะเอาอะไรมาป้ายยา เอาอะไรมาเล่าให้ฟังก็รอติดตามชมนะครับ กับ itzterest ครับผม อันยอง